มีอาหารแมวอยู่ข้างๆนี่แมวอาหารแมวกินได้ป่าวะ
กินได้นะแต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ชิมดิ
กินได้ได้ประโยชน์
จืดว่ะ
นี่นะกินจริงเหรอมีแฮกนูน เนิร์ด เนิร์ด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 อยู่ขวาล่าง
คนที่รักสัตว์เนี่ยถ้าจะซื้ออาหารให้สัตว์เขาต้องชิมก่อนนะ
นะปั่นเลยเหรอ
ปั่นจนเรามี2คนน่ะไม่ปั่นได้ไง
ขอบคุณผู้คนไหลเขาขี่แดกดากเด้อ
ไอพลังฮึดนี้ถ้าล้มอยู่ตรงไม้ครับมันให้กดตัวอะไรนะ
กด spacebar
spacebar เหรอ
แม่นแล้วแต่เขาจะผ่านไม้หรือเปล่ามันต้อง 25% ไม่เหรอ
มาแล้ว
โอ้ยหัวหมู อุ้ยเฮียตายยากทะลุเนื้อ
เกิดมาคอยถอนเสาเลยไอ้เจ้าไก่
ผมฉีกกันแล้วนะผมฉีกกันแล้ว
อ่านก่อนดีกว่านะ
หมดเฟสไปยัง
มันไม่มีรูนนะ
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
เฮ้ยมันยังไม่ได้รูนพูดผิด
โอ้ยอยู่กับบักเดียวอยู่กับบักเดียว
จากปั่นก่อน
สรุปแล้วไม่อร่อย
เรียบร้อยโอ้ยบักเดียวบ่ได้สวน โอ้อยู่ตรงฮุกเลยลมตรงฮุกเลยอ่ะ เฮ้ยแฮกรูนอยู่ตรงผมล้มแฮกรูนอยู่ตรงผมล้ม อยู่ขวากลางแถวแถว
มันไม่อร่อยนะแต่ถ้ากินทุกวันเราผลเราอาจจะ
ไปนะไปนะบาร์บีคิวนะ3คนบิงไก่บิงไก่
เอาเสร็จเครื่องมันจะเสร็จแล้ว
วางโดนดึงหลังเด้อ
โอ้นะผมให้นะก่อน
อะไร
มาซอยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาถูกทางด้วยนะ
ก็ให้คนแก่ก่อน
มันจะไม่ถูกทางได้ไงวะติดขนาดนี้
มันเสือกมาหลังบ้านอีก
พูดแปลก
ๆบิงไก่เด้อบิงไก่เด้อ
เครื่องติดมันจะไปผิดทางได้ไงวะ
ผมมีหัวหมูอะ ไปถอนแฮกรูนหน่อยอยู่กลางแมป
เทมอยู่ไหน
อยู่กลางแมป
อยู่กับข้าวโพดดอ
นี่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 
โอ้โหดูว่าอยู่กับข้าวโพด
นี่นี่นี่
กลับมาแล้วเนี่ย ฮัลโหลวิ่งดิ วิ่งดิฮัลโหล
บอเขาไล่ทักษิณอยู่โอ้แล้วปล่อยทำไมอู้ใจไม่แข็งเลย
ไม่นิ่งเลยไม่นิ่ง
ใจไม่นิ่งเลยว่ะใจไม่นิ่งเลยว่ะ
เอ้ยผมไม่แกะก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวพี่แกะก็ได้ก็ลุกไปดิ
ไม่นิ่งเลย
อะไรนะ
ก็ลุกไปดิเดี๋ยวพี่แกะก็ได้ไป
โอ้ยกว่าจะเสร็จแล้ว
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้รู้แล้วสินแม่งจุกเนิร์ดเก่งว่ะ
พี่อ่อนเองอ่ะ เรียบร้อยแล้ว
มันไล่คนแก่โดดเด่นแล้วว่ะ อุ้ย
เฮีย
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
แขนสั้น
บล็อกบ้าบอยเนิร์ด
ไม่ต้องบล็อกอ่ะ
เอ้ยอย่ามองเรา
เออ
อย่ามองอย่างนั้นไม่ดีนะเราเขินนะอย่ามองนะ
อืม อืม
โอเค
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ ระวังเด้อ
ไปไหนมือกันนะ
มันบ่หลงดอก
เอ้ยผมยังไม่ได้ถอนเสาเลยวะ
มาแล้วมาแล้ว เห็นบ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีการกระตุกนิดหน่อยวะ
เขาไล่เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่ เอ๊ะเหมือนวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นท่อเมื่อกี้อยู่ประมาณกลางบนนะครับผม
อย่ามองตาได้ไหม
กุญแจแดงว่ะ
โอ้ไม่นานละ
ผมเจอกุญแจแดงว่ะ
เอ้าล้มไหนวะ ที่ผายอะผมมองไม่เห็น
เอาจริงดีนะ
ไปปั่นเองนะ
อ๋ออยู่นี่
เอาถอนเด็ดถอนเด็ด
เออ <laughs> นะพาผมดื้อพาผมล้าน
โอ้ลูกนี้ลงตรงไม้ก็ดีว่ะ
เอ้า
เอ้ยติด
นู่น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 
ผมเจอกุญแจแดง
โอ้มันต้องบล็อกก่อน
ผมเจอกุญแจเอ้า
โอ้ย กูเดินติด
นะนะบอกนะนิดเดียวนะ
<laughs> นะต้องบล็อกตัวนะบล็อกวู้หลุดแล้วตายยากอีกที
แล้ว
สวยกูขึ้นเสาแทน
แล้วแล้ว
<laughs>
<laughs> เพื่ออีหยัง เพื่อ
มีเนื้อคอลิง
ไล่ต่อ
เออ
พี่ช่วยได้บอ
เออช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
โอเค
เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ นะผมมีบอลโล่เดี๋ยว
ผมก็มีนะ
กลับไปกลับไปกลับไป
เอาอยู่ทำไม มาทำไมให้อายบ้านนา
มาแล้วใกล้
มาเครื่องพี่อ่ะมันบิงดักมา
พี่ไม่มีใจแข็งว่ะ
น้าไปใส่แยะ
ปั่นเด็ด
เขาอยู่แม่เทพเขาอยู่แม่เทพเขาอยู่แม่เทพ
ผมกลับมาหาน้า
ปั่นเครื่องตรงหิน
เออแมงเอ้ยตอนแรกกูคิดว่ามึงบ่เห็น
ไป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 
อีกแล้วอ่ะ ไปเสาเก่าที่เรา
น้า
เอาหลุดได้นี่หลุดได้นี่หลุดได้นี่
น้าน้าต้องบล็อกน้าบล็อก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 
เธอเดียวเธอเดียวเธอเดียว เธอเดียวเธอเดียวเธอเดียว
หาเครื่องบ้านใหญ่นะ
เอ้ยเอาเยี่ยม
ก็บอกว่าเธอเดียวหลุด
อยู่ๆก็หลุด
นะเรา
เรียบร้อยเล่นคนถอนเสาแม่งเลยแล้วกัน
ผมมีกุญแจแดงดิ
แล้วเรียกคนถอนเสาแล้ว
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ย โอ้ยคนเล่นคนถอนเสาแล้ว
ปันโหลดปันไงปันโหลด
โอ้โห
เดี๋ยวเราก็ไปบล็อกไอ้ไก่ต่อ <laughs>
กลับมาที่เดิมอีกแล้ว <laughs> ไม่เดินไปไหนเลย
เราอยู่บ่ใกล้
ไม้ยังไม่ได้สักแผ่นเลยนะเนี่ย
อ๋อ
มันจะเล่นไม้ยังไงกันตรงนี้
เออเจอเนิร์ดไหมเล่นไม่วะ ทำไมตัวเดินตีนะ
อยู่บ้านใหญ่นะครับ
ปันโหลดเดี๋ยวสิปันเครื่องผมมีกุญแจแดงเด้อ
พูดอะไรออกมาแต่ละอย่างคิดบ้างไหมเนี่ยทักษิณ
เออ
หลงผมไปแล้วนะ
เอาโอ้โหไปก็เด้อไปก็เด้
หลงไปแล้วนะ
นี่ไงนี่ไงอยู่เครื่องนี้
อ ไปก็เด้อไปเด้อ
บเครื่อง เจอนะเจอนะนะลาก
เออน่ารักเลย
เดี๋ยวนี่ไปอะ
นี่อย่างผมมีกุญแจแดงแล้วผมถือกุญแจแดงอยู่
เหรอ
แมนครับ
ตามนะตามนะตามนะ
เราจะไปเอาไฟฉายไง
โอ้ยอะไรเนี่ย
จะบอกว่าลุงทักษิณก็เอาของมา
เฮ้ยถอนเสาถอนนี้เสานี้แหละเสานี้แหละเสานี้แหละ
อุ้ยน้าขอโทษ
<laughs>
ล้มด้วยเลยเนี่ยชิบหายแล้ว
ใช้เดี๋ยวรอ standby
เอาเฮียบิงเลย
อ่ะกล่องยังเหลืออยู่ไหม
เครื่องยังไม่ได้นั่นเหลือ ฮะไม่เหลือแล้ว
กล่องเหลืออยู่ไหม
ไม่เหลือแล้ว
เอาอันนี้ไป
ไอ้นั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยเอาไม่ปั่น
เดี๋ยวผมเอาไฟฉายมา
อยู่ใส่
โอ้สุดมือเลยมึง
เอาน้ำไม่เอาเครื่องกลางเรา
<laughs> แต่ยากชาร์จขึ้นพอดี
เครื่องกลางเราจะเสร็จแล้วเมนะ
เอาเหรอ
นะบอกว่าปั่นเอาแต้ม
เอาบอก โอ้ตาย
เครื่องกลางเสร็จไปแล้ว
เครื่องกลาง 60 แล้วไหม
ไปหาสองคนน่ะ
นะมานะนะ
ไล่ผม
อะไร
ไล่ผมอยู่พนมเปญ
ที่เดี๋ยวพูดอะไรวะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ใครช่วยอ่ะใครช่วยไกด์อ่ะ
อ๋อนะวิ่งมา
มันไปแล้วน่ะ
อุ้ย
อ๋อไม่รู้
ตีวงกบดังปัก
อะไรแม่มีของมาส่งเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวคุยใครวะ <laughs> กลับไปเด้อ
เอ้ากลับมานี่
กลับไปเด้อ เอา
อ๋ออยู่แมทบัว
เดี๋ยวรอให้บ้านใหญ่
ล่อไปโลด
อยู่แมทบัวกัน
ปั่นอยู่ข้างไม้วัวโอ้เขาโซนเครื่อง
ไม่แน่ใจแหละ
มันไปไหนอะเครื่องเหรอ
แม่นแล้ว
น้าอยู่หลังแมสทึบเหรอ
เอออยู่ระหว่างบ้านใหญ่กับ
มันมาเช็คเสาผมมา
อยู่นี่แหละ
หายไปแล้ว
เออแม่งเอ้ยเขาเต็มหลังบักเดียวเลย
อยู่เขาอยู่แมทวัวกันดิ
บอยเดี๋ยวโลด วู้ฮู้ ตายอยาก
เอ้าประตูบ้านเหลี่ยมมันหนึ่ง
อยู่แนวกันเลยเนี่ย
เออเฮ็ดหยังไงเฮ็ดเด้อลายอยู่เด้ออยู่ซ้ายบนเด้อบ้านใหญ่เด้อ
ขวาบนนะนั้นไม่มีประตูนะ
โอ้เบ็ดเม้นอยู่นี่นี่หว่าไม่เอาผมไม่
ฮะไม่มีเหรอ
ทางขวานะ
เล่นแล้วผมไม่เล่นแล้วเบ็ดเม้นอยู่นี่ไม่เล่นแล้ว
ตะกี้เห็นแวบๆนะ
ไม่ใช่ทางนั้นดิขวาบน
เบ็ดเม้นไม่เล่นละเบ็ดเม้นไม่เล่นแล้วเบ็ดเม้นอยู่บ้านใหญ่ไม่เล่นแล้วฉีกแล้ว ฉีกแล้วฉีกแล้วบ่เอาแล้วฉีกแล้วอยู่ขวากลางแล้วเอาเฮ็ดหยังกันอยู่โทษโทษโทษโโทษ
งื้องื้อ
อ้าวตาย
มันเปลี่ยนเป้าหมายไง
ผู้ใดเปิด
ทุกคน
ผู้ใดเปิดอย่างอยู่ขวาบน
ยังไม่ได้เปิดนะประตูอ่ะ
เปิดเปิดเปิด
เปิดบ้านเล็กอยู่กำลังจะไปเปิดบ้านเล็ก
เสร็จแล้วบอก เสร็จแล้วบอก
นี่ ยังไม่ได้เปิดแกนอยู่เนี่ย
แล้วขวาบนน่ะ
บ้านเล็กกำลังเปิดนะ
เออ <laughs> มันไปบ้านเล็กนะ
เฮ้ยเหมือนเจอท่อนี่ไงผมมีกุญแจออกท่อไหม
เอ้ยเอานะนะนะท่ออยู่นี่
นี่นะท่ออยู่นี่นี่
โอเคโอเค โอเคโอ
อุ้ยพ่ออยู่
เอา
เค
ไหน
นี่อยู่กลางบนนี่
จะเจอกันไหมล่ะ
อยู่กลางบนตรงเครื่องกลางอ่ะ
นี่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 ทางนี้ทางนี้เปิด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 ที่ท่ออ่ะ
เลยไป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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นะน้ำไม่ออกท่อละ
ออกได้ออกประตูได้
โอเค เลียนไปเลียนมาเจอท่อเฉย Q and Q and Q อ่ะคนจีน
คนจีน
เอ่อนี่เฮา
เด็กหัวใจเบา
ปาแต้ม20,000อัพกันหมดเลย
ขณะที่ฆาตกรกำลังอุ้มผู้รอดชีวิตอยู่สตันฆาตกรด้วยเอ้าทำไมถึงมันได้วะ
อืม